กราบสวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้แซมมาแนะนำรถสองสไตล์นะครับผมแต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับผมก็มีทั้งเป็นแบบ Smart Cab ยกสูงกับ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับสองคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า เท่ากันนะครับผมปี สองพันสิบเก้า เท่ากันนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันด้วยปี สองพันสิบเก้า นะครับผม อย่างซ้ายมือของแซมคันสีขาวคันนี้นะครับคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ ตัว J พัทนะคันนี้ สองจุดสี่ ตัว J พัท นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ราคาอยู่ สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับส่วนขวามือของแซมสีบรอนซ์เงินคันนี้ เป็น Smart Cab prerunner เกียร์ออโต้ เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน นะครับราคา ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่พัน บาทนะ มาเริ่มทีละคันเลยดีกว่าอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อน Smart Cab นะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้แบตหมดนะครับผมแซมเลยไม่ได้สตาร์ทนะ แต่ว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ สามหมื่นสองพัน นะอ่ะ ดูด้านหน้าก่อนนะครับห้องเครื่องก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเหมือนเดิมนะ อ่ะ ห้องเครื่องก็สวยๆนะตรงนี้นะห้องเครื่องสวยๆนะ อันนี้คือยังไม่ได้มีการล้างขัดเคลือบนะ น็อตฝากระโปรงก็สวยงามนะ ก็ด้านใน นี่นะครับตัว L นะชัดเจนนะด้านในสวยงามนะ นี่นี่น็อตแก้มสวยๆนะข้างในเห็นไหมครับนี่ อ่ะดูแก้มซ้ายก่อนนี่สวยงามนะครับแก้มซ้าย คานเคิร์นสวยนะครับนี่คานสวยๆ ตัว L นะนี่ดู สีแต้มหัวน็อตนะครับ ยังมีรอยอยู่ชัดเจนนะนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ชัดเจนนะครับผมน็อตคานสวยงามนะสติกเกอร์หม้อน้ำสวยงามนะตัว L อ่ะตัว R นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ สวยๆนะเห็นไหมครับ นี่นี่ตรงนี้น็อตคานเช่นกันนะครับผม ดูแก้มซ้ายนิดนึง สวยงามนะ ตัวปั๊มโตโยต้าก็ชัดเจนสวยงามนะครับ น็อตฝากระโปรงสวยงามนะ นี่เครื่องยนต์ก็จะมีบอกนะครับ วันที่สองเดือนสองปีสองพันสิบเก้านะพวกหัวน็อตไม่เป็นสนิมนะตรงนี้นะครับผม ฝาเดิมสวยๆนะสติกเกอร์นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะอ่ะปิดก่อน ปุ๊บ นี่ตรงนี้ เป็น Smart Cab นะครับ แต่ว่าไม่มีตัว Carry Boy นะครับผมเป็นกระบะเปล่านะครับผม ยางคันนี้รู้สึกจะเป็นยางปี ติดรถมาเลยปี สิบเก้า นะ สัปดาห์ที่ สอง ปี สิบเก้า นะ เป็นยางติดรถมานะครับผม ตัวนี้ มา ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่าต้องมีการเก็บรายละเอียดให้นะ เบาะมันขาดหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวแซมเก็บงานให้นะ ตัวนี้ ปึ๊บอ่ะดูสำเนาเล่มกันนิดนึง ปึ๊บ นี่ สำเนาเล่มนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ กระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับผมปี สิบเก้า นะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ นี่นะ เป็นแบบขั้นบันไดนี่ ก็มาตรฐานเหมือนเดิม ซี ดี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ช่องเสียบตัว เอ็ม พี สาม นะครับ อ่าไม่ใช่ ยู เอส บี นะครับ แอร์ก็เป็นแบบ manual analog นะ ถุงลมก็ คู่หน้านะครับผม นี่ครับ ซอกสวยๆนะ นี่เห็นไหมครับ สวยงามเนี่ยเช่นกันนะ นี่ก็สวยงามนะครับผมอลองดึงเม็ดก็ได้ เม็ดดู ครบๆนะ เม็ดอาครบๆนะ นี่มา มา ลองดูคัสซีหน่อยนี่ คัสซีสวยนะ คัสซีสวยงามนะครับผม ปึ๊บลองก้มดูเห็นไหมครับ สวยงามนะครับผม นี่นะออเทอร์คันนี้ไม่มีในส่วนของกันชนหลังนะ คันนี้ไม่มีกันชนหลังนะครับผม นี่เขาเป็นแบบนี้นะ เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E นะครับ สองจุดสี่ E นะ อ่ะ นี่คัสซีไม่เป็นสนิมนะ คัสซีไม่เป็นสนิมนะ ส่วนเบาะเนี่ยต้องแก้ไข ทั้งคู่หน้าเลยนะ ขาดหมดแล้วนะครับผมนี่ นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เลขไมล์สามหมื่นสองพันนะครับ คันนี้กระจก ด้านข้างปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะ central lock นะครับผม มาอันนี้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ราคา ห้าแสนสี่พัน บาทนะ คันนี้ ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับผม ห้าแสนสี่พัน บาทนะ มาต่อมาอีกคันหนึ่งคันนี้ปี สิบเก้า สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับผม ราคา สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ คันนี้แซมสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สีขาวมั่งคันนี้นะ สวยๆ คันนี้สวยๆ ปิ๊งๆเลย เครื่องนิ่งๆ เงียบๆ อ่า เห็นไหมครับ น็อตคันนี้ก็สวยนะครับผม อ่า ก็ อันนี้ อาจจะไม่เห็นไม่ค่อยชัดตัว L อ่า ชัดเจนละนะครับตัว L แล้วก็น็อตแก้มนะ สวยงามนะ ห้องเครื่องสวยๆ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจสวยงามนะ นี่ซอกเซิร์กสวย คานสวยๆเลยนะนี่เหมือนกันครับสีแต้มจากโรงงานสวยๆนะ คานเดิมๆเนี่ยน็อตคานตัว L ชัดเจนนะครับ ลูกกลมๆคมๆพุกยึดครบทุกจุดนะพุกยึด สติกเกอร์โตโยต้าสวยงามนะตัว R สวยงามนะครับผม อ่ะลองดูสีแต้มหน่อยนี่สีแต้มสวยๆนะนี่นะครับผม คานสวยงามนะ นี่ โตโยต้าชัดเจนนะครับตัวปั๊มนี่นะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ อ่าอีกฝั่งหนึ่งสวยงามเช่นกันนะ นี่ปีสิบเก้านะครับวันที่ห้าเดือนหกปีหนึ่งเก้านะ เครื่องนิ่งๆนะหัวน็อตตรงเนี้ยไม่เป็นสนิมเลยเห็นไหมครับเนี่ย ไม่มีสนิมนะแห้งๆห้องเครื่องนะครับผมปั๊มลมสวยงามเบรก เอ บี เอส สวยงามนะ ฝากระโปรงสวยงามเช่นกันนะเม็ดอาร์อยู่ครบๆนะ ลองปิดนิดนึง อ่ะ ภาษีต่อเรียบร้อยนะครับผมปีหกแปด นี่ เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับภายในเบาะผ้าเกียร์ออโต้คันนี้รุ่น J พัทนะครับผม พวกแผงตรงนี้ก็คือจะเป็นสีดำด้านนะเกียร์ออโต้เช่นกันนะ คันนี้เป็นแบบมีหลังคาแคลรี่บอยนะนี่ แบบมีหลังคานะนั่งสองตอนท้ายมีหลังคาหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเช่นกัน สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผม นี่แท็กเข้าสู่ครับต่อไปนี่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะนี่นะ สวยๆนะผ้าหลังคาสวยๆเลยมีรอยนิดนึงไม่ต้องไม่ใช่ปัญหานะเก็บงานให้นะครับผม ลองดึงดูโอ้โหแน่นมาก เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะ ซอกเซิร์กสวยงามนะครับผมนี่ซอก นี่ดูหัวน็อตด้านในเนี่ยสวยนะครับผม ปึ๊บมันดูด้านล่างสวยๆนะสวยงาม ดูด้านท้ายนิดนึง อ่าสวยงามนะครับผม อ่ะลองดูคัสซีหน่อย คัสซีก็สวยนะครับนี่คัสซีก็สวยนะ นี่คันนี้เป็นตัวล้อกระทะแบบมีฝาครอบนะนี่ตัวนี้นะ เสมอเสมอเก่งนะครับแคลรี่บอยทรงเสมอเก่งนะ อลองดูก่อนรู้สึกคันนี้ได้ยางใหม่ด้วย ยางปีนี่ปียี่สิบสี่เลย ปียี่สิบสี่นะครับต้นปีสัปดาห์ที่หนึ่งนะ ยางใหม่ๆดูเต็มๆเลยดอก นะครับผม อ่ะลองดูนี่อีกนิดนึงก่อน อ่าเห็นไหมครับ สวยๆนะครับ ถ้าเป็นสนิมเนี่ยพวกรอยเชื่อมตรงนี้จะเป็นสนิมหมดละนี่ไม่มีเลยนะอันนี้สวยๆเราลองมุดดูก็ได้ นะฮะนี่นะ สวยงามนะครับผม ทอยเสียสวยงามนะ สมบูรณ์นะครับคันนี้นะราคา สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคันนี้นะ กุญแจก็ครบด้วยนะรีโมทหนึ่งดอกรีโมทสองดอกกุญแจอะไรหนึ่งดอกนะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะ นี่นะแอร์แบ็กคู่นะเบาะเบอะสวยงามนะไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ กระจกเฉพาะฝั่งคนขับนะครับเป็นอัตโนมัตินะครับผม นี่นะ ปีสิบเก้าทั้งคู่นะสี่ประตูตัวเตี้ยเลขไมล์สามอ่าแสนหกหมื่นเจ็ดพันนะราคาคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน นะส่วนคันนี้เป็น Smart Cab เกียร์ออโต้ยกสูงปีสิบเก้าเลขไมล์ สามหมื่นสองพัน ราคา ห้าแสนสี่พัน บาทนะ ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้นะมีสองคันแนะนำนะครับอ่ะไม่มีคันหนึ่งก็ได้ไหนๆก็ไหนๆละเผื่อใครหาเกียร์ธรรมดา ราคาประหยัดราคาสบายกระเป๋าไว้ให้ให้กับคนงานใช้นะตัวนี้ เป็น Revo นะครับ Revo Smart Cab นะครับเกียร์ธรรมดานะปีสิบหกเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะ คันนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับคันนี้ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับ เป็นแบบมีโครงส้มนะคันนี้มีโครงส้มเป็นเกียร์ธรรมดาโครงส้มคันนี้รถสวยครับรถสวย เนี่ยตรงนี้เราก็เก็บงานให้นะเนี่ยสติกเกอร์ก็ลอกเก็บงานให้นะ นี่โครงส้มนะเนี่ย ริ้วรอยตรงนี้ก็เก็บให้นะครับผม สติกเกอร์ด้านท้ายก็ถอดออกให้โครงส้มจะเอาไว้หรือเก็บหรือจะให้ถอดบอกมาครับจัดให้นะ คันนี้เลขไมล์สองอ่าหนึ่งแสน หก หมื่นเจ็ดพันนะครับผมนี่ ลงเป็นกระบะบรรทุกเสริมกระบะข้างก็คือโครงส้มเนี่ยเป็นสีขาวนะครับผมปี สองพันสิบหก นะเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเป็น Smart Cab เกียร์ธรรมดานะครับผมนี่ นะครับผม ก็มีสามคันนี้นะแนะนำสำหรับคลิปนี้นะ ย้ำราคาอีกทีนึงครับสีขาว Smart Cab เกียร์ธรรมดาปีสิบหกเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คันนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ส่วนคันนี้เป็น Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้ปีสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน ราคา ห้าแสนสี่พัน บาท แล้วก็สี่ประตูตัวเตี้ย เกียร์ออโต้ปีสิบเก้าเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน นะใครสนใจ ทักมานะสามคันนี้นะเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมซื้อเงินสดจบราคานี้เลยนะครับไม่มีเก็บ VAT ใดๆเพิ่มเติมแถมฟรีค่าโอนให้ด้วยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองไปแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ